สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนนะครับพี่น้องครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปเหมาสระสูบปลานะครับ เหมาสระ หนึ่งพันบาทครับพี่น้องครับหกกับหกหญ้ากะไรครับพี่น้องครับ สิคุ้มสิหมานบ่พี่น้องตามผมมาครับพี่น้องครับไปเบิ่งด้วยกันครับไปไปเบิ่งด้วยกันครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดสุดยอดแบบยังไงเลย โอ้นี่ครับพี่น้องครับ ไปไปเติมน้ำมันไหน ใช่ครับ
ก็วะ อย่าขอว่า
นี่บ่
ฮะ เอาไปดูแลได้ ไปนั่นแหละ ก็
เอาตัวละโลขึ้นมาเบิ่งตัวละโล
ไปเติมน้ำมัน ไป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 
ติดช่วงเลือกตั้งพอดีเด้อ
ครับ เออคอยมันก็บอกว่ามันก็เรียก
อ๋อ
เดี๋ยวแล้ววันนี้ก็คอยหามัน นี่เขาบอกว่ายังสี่ออกว่าว่าว่า
มัน
ป้ามันออกเอง
มันจะมาเต็กปลา โอ้โอ้ตัวใหญ่ โอ้บักใหญ่เลย โอ้ ปลาปีนี้ว่าแต่สิบ่มีตัวใหญ่เนาะ ว่าแต่สิบ่มีตัวใหญ่ก็ยังมีอยู่อ่ะ ปลาเก่าบ่
มา เรื่อยนะ
โอ้
ไปเรื่อยๆ
ปลาบักใหญ่เลย อ๋อ ยังบ่ทันใหญ่แห้งวะ เอา สองโล ปลาที่โต
สองโลนี่แม่นบ่
สองโลก็มีวะ
สามโลเรื่อยไปมันอยู่สองโล
ลุ้นกันนะครับพี่น้องลุ้นกันครับ เอาเอาเอา
แต่ว่าบอกหอยเขาอยู่แถววันหาดย่าแถวบ้านน้ำโจ รัตนะ
โอ้มีตัวใหญ่เลย
โอ้ยยากครับ
อืม ใจบักนี่ ที่นี่น้ำมาหลาก็ยังมีปลาคอใหญ่อยู่เนาะ
มีอยู่ค่ะนี่ตัวใหญ่อยู่
เออ
แถวนั้นบักหอย กระต่ายบักหอยยังมันหลายนะ
แถวรัตนาเนาะ
เออตัวนี้ก็แค่ยังเต็มเลยแต่บัด บักกะยูหูตามไปกินโก้มันดับแบบ
เดี๋ยวมากินดับแมวก็ยังเนาะ
กินไปเลยแต่ว่าที่โปมือนะที่ลองนะ ได้
ปัญหาขายก็ว่าละ เอาเอาเอาเย็นโอ้บักใหญ่เลย เออ ปาด โอ้ยโซ่โซ่เนี่ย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  ปาดมาแล้วพี่น้องครับ งามจริงแล้วพี่น้อง ตัวละโลมันเด้อนี่ เอียนนี่จองเด้อเอียนเด้อ เอาร้อยออกแล้ว <laughs> หมดไรเดียว แม่ร้อยขนาดเลย โอ้โอ้โอ้ตัวใหญ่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 เอากลับข้อ โซ่เนี่ยโซ่เนี่ยโซ่เนี่ย อย่างนี้เลยครับพี่น้องเอ้ย ลุยดีขนาดเลย
อะไรยักษ์
โอ้
ไหม
โอ้มีตัวงามเลย
งามอยู่
เนาะ เอามันกันยังงามเลย
ฮะ ไปนะ อันนี้เอาไว้ใช้นี่นี่
เอาลุ้นช่วยกันครับพี่น้องลุ้นช่วยกัน ถึงตัวละโลสองโลป่ะพี่น้อง อ๋อ
อย่าเลยสมมติว่าป้าเขาบ่ได้เลยเว้ย
นาย
หนาอ่ะป้าหยุดบ่ได้เลย
เอาเอาเอา เย็นนี้เย็นนี้บ่
ตายเพิ่ม
ฮะ
ตายพาเพิ่ม
สวยเลย <laughs>
หัวแตกเลย
เอาเอาเอาอยู่ปาด โอ้หลายอยู่ โอ้มีแต่ปลาดุกอ่อยต่อยพี่น้อง อืม โอ้ ไหลสดๆแตกสดๆเลยโอ้เป็นกองเลย อืมบ่น้ำไหลลงมาเนาะ เต็มหัวยาพี่น้องบ่ต่ำกว่าสิบโลพุ่นเด้อนี่ อืม
ร้อง
มันแล่นขึ้นฮูบ่ โอ้ปลาดุกกำลังงามเลย
ลูกหลาย คนไรคนยิ้มไปไปไล่ลูกไอ้เดียว
แต่ตอนเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ผม เฮ็ดช่อง YouTube
หาย
ไปเลย
หายไปเลย
หายไปเลย ผมไปกดออกจากออกจากระบบ
โอ้ มาครับพี่น้องครับ ย่างปลาปิ้งปลา จีปลาขอบสระด้วยกันครับพี่น้องครับ เอากับบรรยากาศสูบปลาดูการสูบปลาขายครับพี่น้อง เอ้ยมา ปิ้งปลาจีปลาด้วยกันนะครับเด้อ โอ้ สุดยอดสุดยอดครับยังไงเลย โอ้นี่ครับครับพี่น้องครับ เอาเอาครบว่ะ โอ้สองสามตัวหลายครับเลย โอ้นี่ครับ
นี่ตัวใหญ่
ตัวนี้มีแต่ปลาดุกล้วนๆนะครับพี่น้องปลาดุกบ่ค่อยใหญ่ปานใดปลาดุก ตัวนี้ปลาไหลปลากระแยงปลาเค็งน้อย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคาน
มือติดอยู่
ทุกคนครับผมแล้วก็สวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเบิ่งปลาคือเก่าคือเดิมมาสูบปลาเนาะครับทีมงานบ่าวเชียงคานครับใหญ่อยู่ครับปลาตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง
เหมาสระสูบปลาหกกับหกครับพี่น้องครับ หนึ่งพันบาทคุ้มค่าเกินคุ้มค่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้หมานเป็นหมาน โอ้ บักเอฟเลยครับมีแต่บักเอฟใหญ่เลย มีแต่ใส่งามๆครับพี่น้องครับ ใส่งามๆสวยๆเลย ใส่โลก็มีครับพี่น้องครับ เออตัวนี้ เมโปเมโป อืมดัดสิประมาณโลกว่าเนาะ
ก็มีเงินอยู่หรอก โลกว่า
ตัวนี้น่ะสิโลกว่าเนาะ
อืม
ประมาณโลโลโลสอง
แม่น สองตัวนี้โลกว่าอยู่เลยนี่
โอ้คุ้มค่าพี่น้องครับซื้อ สาพันเดียวหนึ่งหมานเป็นหมานครับมื้อนี้ ตัวใหญ่มันขายโลจักบาทตัวใหญ่ ฮะ
เอาหลอยเศร้าหั่นละไป
ตัวใหญ่ร้อยเศร้าเลยเนาะ
อืมโหลด
เอาตัวนั้นก่อนเออนั่นละสองตัวพอ
อ
หอืดโลบ่
ม ประมาณโลโลหนึ่งพอดีมั้ง
หอดบ่บุ
อาจจะโลโลน้อยๆขายดีขายดีโอ้
แน่นอนเลย ปั๊บ
นั่น
เป๊ะ
โอ้พอดี
โลหนึ่งพอดีเปะ
โลหนึ่งพอ๊ดี เดี๋ยวลอยซ่านปะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับบาทนะมาอีกมาให้อีกยี่สิบบาท